เอาละครับ โอ้โห ในขณะที่พี่น้องส่วนหนึ่งกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ เพราะว่าวันนี้ผมวานพี่น้องมาลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ พี่น้องชาวนาภาคอีสานเนี่ยมีน้ำใจทุกคนนะครับ ก็มาลงแขกเกี่ยวข้าวที่นาของผมโน่นตรงโน้นนะครับ พี่มองเห็นอยู่ไกลๆ ในขณะที่หลายๆคนกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ ผมก็ได้นำทีมญาติพี่น้องผมอีกส่วนหนึ่งนะครับ มาหาปลาเพื่อที่จะทำเป็นกับข้าว เมนูที่คาดว่าจะทำในวันนี้ก็มีปิ้งปลานะครับ เพื่อที่จะเอาไปกินกับส้มตำแล้วก็ต้มปลาด้วย ถ้าเหลือพอก็จะทำลาบปลาด้วยนะครับ มาลุ้นกันครับว่าหว่านแหครั้งนี้จะได้ปลาหรือเปล่า มาดูกันครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เตรียมข้าวปลาอาหารไว้หลายอย่างเหมือนกันครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นเมนูธรรมชาติเมนูพิเศษนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นโคกหนองนา ซึ่งตรงนี้ที่กำลังหว่านแหเนี่ยเป็นคลองไส้ไก่นะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ปรากฏว่าโอเคเลยครับ นี่เป็นการหว่านครั้งแรก ครั้งต่อไปได้เยอะกว่านี้แน่นอนเลยครับ